สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การจัดนิทรรศการสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นะคะ ของโรงเรียน
พิบูล
วิทยาลัยค่ะ
วิทยาลัย ครับผม
ค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะขอแทนตัวเองว่าคุณครูโอปอนะคะ
ครับ และขอแทนตัวเองว่าคุณครูแบงค์แล้วกันเนาะ
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหมวดของดนตรีแล้วก็หมวดนาฏศิลป์นะคะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้เรามีอะไรมาโชว์บ้างคะครูแบงค์คะ
แหมมีสื่อต่างๆมากมายเลยเดี๋ยวทุกท่านมารับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
สื่อชนิดแรกที่เราจะมารู้กันนะครับเป็นสื่อของหมวดดนตรีนั่นเอง
ค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูผลงานของเด็กดนตรีไทยของโรงเรียนพิบูลกันบ้างดีกว่าว่าเขามีประสิทธิภาพในเรื่องของการบรรเลงยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ นี่ก็คือการบรรเลงของเด็กโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยนั่นเองต่อไปดูสื่อนวัตกรรมที่เป็นเกมหรือว่าเป็นสื่อต่างๆที่เป็น PowerPoint กันบ้างดีกว่าเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะครับกับหมวดดนตรีนั่นเองต่อไปเดี๋ยวเรามาดูของนาฏศิลป์กันบ้างดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะหมวดนาฏศิลป์
ของครูปอมีอะไรครับเนี่ย
หมวดนาฏศิลป์ไม่น้อยหน้าหมวดดนตรีแน่นอนค่ะรับประกันจะเห็นได้จากสื่อการเรียนการสอนของการนี่ค่ะ เอ่อการ
แต่งตัวการนำหุ่นนะคะเป็นการแสดงของรำวงมาตรฐานแบบนี้เขาเรียกว่าแบบแบบนี้ก็จะเป็นตามสื่อที่เห็นถึงการแต่งตัวของแต่ละภาคนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือค่ะภาคกลางค่ะภาคอีสานนะคะหรือภาคใต้ทางด้านนี้เองค่ะ สื่อการทำมือค่ะไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ค่ะภาคกลางค่ะเห็นไหมคะจะเป็นระบำตักระบำอยุธยาระบำงูเห็นไหมคะอ่านี่เป็นผลงานเด็กทั้งหมดเลยเหรอครับเป็นผลงานเด็กทั้งหมดค่ะที่ครูปอได้สอนนะคะ
เพราะอะไรคะสถานการณ์โควิดเราไม่สามารถเจอกันได้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้จากสื่อการทำมือของเด็กๆเองค่ะ
อืม อืม
ค่ะมาในทางด้านนี้ค่ะครูแบงค์ค่ะ
จะเป็นการทำสื่อปฏิทินค่ะปฏิทินปฏิทินก็คือนาฏศิลป์ไทยพื้นเมืองค่ะโขนค่ะแล้วก็ละครไทยค่ะ
ครับอ่า
โซนนี้มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะครูแบงค์ค่ะ
ยังไงครับยังไงเอ่ย
เป็นหนังสือหรือเป็นสมุดค่ะที่บ่งบอกถึงเครื่องแต่งกายของตัวละครของตัวภาคหรือตัวนางค่ะอย่างที่ครูปอถือนะคะจะเป็นของตัวนางนะคะ
จะปิดประมาณนี้ค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ
ครับ ยังไงเหรอครับ
อีกหนึ่งสื่อค่ะเป็นสื่อหนังสืออีบุ๊กในรูปแบบของรำวงมาตรฐานทั้งหมดสิบเพลงค่ะ
หนังสือ มาตรฐาน สิบเพลงเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะ
ค่ะ สามารถเปิดชมได้เลยนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะพี่แบงค์ขาของ
แหมสื่อครูโอปอเนี่ยทั้งสวยในเรื่องของอีบุ๊กแล้วก็สื่อทำมือเลยนะ
ค่ะ
อืม
ครูปอได้รังสรรค์มาอย่างดีเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสื่ออีบุ๊กแล้วก็สื่อทำมือนะคะเพื่อที่จะให้เด็กๆนะคะได้เรียนรู้กันอย่างสนุกสนานค่ะค่ะและสุดท้ายนี้ค่ะพี่แบงค์ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะคะนายธรรมวิทย์ธรรมพิธีนะคะแล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายต่างๆค่ะพี่แบงค์
อืม ครับผม ครับ อืม ครับผม
และที่ขาดไม่ได้ค่ะอีกสองท่าน
ใครกันเอ่ย อืมใครนะ
เป็นครูพี่เลี้ยงของเราทั้งสองเองค่ะ
ว้าวต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์สมคิดอ่อนบางนะครับ
ค่ะและขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์สิรินภาวินบอลค่ะที่ได้ให้มอบความรู้แล้วก็ขัดเกลาความเป็นคุณครูที่ดีให้เรากับเราทั้งสองท่านนะคะ
อืม อืม ท่านถ้าไม่มีท่านทั้งสองคนเนี่ยคงไม่มีเราในวันนี้จริงๆเลยนะเออท่านช่วยเราเยอะเลย
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะสุดท้ายนี้เราสองคนก็ขอจบการ นำเสนอเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ครับผม
ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ